สวัสดีค่ะสวัสดีตอนบ่ายค่ะ มาค่ะ มาแกะกล่องกันนะค่ะแล้วได้กล่องอะไรมา กล่องพัสดุอะไรมา มาแกะด้วยกันค่ะ กล่องใหญ่เลยนะคะ แกะด้วยกัน สั่งอะไรมานะคะ แกะพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค ดูค่ะว่ารัฐสั่งอะไรมา มันม่วงค่ะ รัฐสั่งมันม่วงมา10 กิโล เที่ยวก่อนสั่ง10 กิโลเหมือนกันค่ะ แต่เขาเหลือแค่4 กิโล เที่ยวนี้เลยสั่งได้10 กิโล เนี่ยค่ะ มันม่วง หัวใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะปาดให้ดู มาแล้วนะคะ มันม่วง เนี่ยค่ะ ปาดให้ดู สดๆเลยนะคะ สีสวยมากเลย เนี่ยค่ะ10 กิโลนะคะ เที่ยวนี้สมใจเลยค่ะ อบอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราขอเอากล่องลงข้างล่างก่อน มันม่วงสวยๆค่ะ อบอร่อยนะคะ วิธีอบก็ง่ายๆนะคะ ใช้กระดาษ ตัวนี้ค่ะ เวลารัดอบแล้วก็จะใช้กระดาษตัวนี้นะคะกระดาษตัวทั่วไปนะคะ เวลาเราอบแล้วก็ง่ายๆนะคะ อาหารเช้า อบไปทำงานก็สะดวกนะคะมีแต่หัวใหญ่ๆสวยมากๆเลยค่ะ ดูสีเขาค่ะ สวยๆค่ะ เนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ สั่งได้นะคะ น้องเขาลงของใหม่ๆเลยนะคะ สดมากเลยนะคะ เที่ยวนี้10 กิโลนะคะ เที่ยวนี้ รสอบหัวเนี่ยเราก็จะพันนะคะเนี่ยวิธีอบก็จะพันแบบนี้พันหัวมันแบบนี้แล้วก็ปิดท้ายนะคะแล้วก็ปิดหัวนะคะวิธีนี้นะคะ15 นาทีนะคะ ใส่ไมโครเวฟนะคะ15 นาที ก็สามารถเอาออกมาทานได้เลยนะคะเดี๋ยวรัฐจะอบสัก2 หัวนะคะ แล้วหาหัวใหญ่ๆมีแต่หัวสวยๆนะคะ เลือกหัวทานได้เลยค่ะเราจะอบ2 หัวได้เยอะเลยนะคะ ทานทุกวันเลยนะคะ มันม่วงชอบมาก โอเคค่ะ เอามันม่วงมาให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย